หากวันนี้คุณรู้สึกว่าทางข้างหน้าไกลเกินไป ลองมองกลับไปดูว่าคุณผ่านมาได้ไกลแค่ไหนแล้ว เพราะทุกก้าวของคุณมีคุณค่าเสมอ เส้นทางนี้อาจไม่ง่าย แต่ก็เป็นเส้นทางที่สอนให้รู้ว่าหัวใจของเรามีพลังมากกว่าที่คิด และการไม่ยอมแพ้คือแสงสว่างที่พาเราไปถึงปลายทางในวันหนึ่ง จงภูมิใจในทุกก้าวที่ผ่าน เพราะไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหน มันได้สร้างตัวเราในวันนี้ ผู้ซึ่งเข้มแข็งอดทน และคู่ควรกับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึงเสมอ ทุกครั้งที่รู้สึกไกลเกินไป ลองก้มมองรอยเท้าที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง นั่นไม่ใช่เพียงรอยดิน แต่มันคือความกล้าที่ชนะความกลัวครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อใจเริ่มท้อ ให้ย้อนมองก้าวแรก จะเห็นว่าตัวเรานั้นเข้มแข็งมาตั้งแต่วันเริ่มเดิน สิ่งที่ผ่านมาคือหลักฐานแห่งความพยายาม ไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่สร้างคนให้ยืนด้วยตนเอง เราผ่านวันที่เหนื่อยจนแทบไม่ไหว ผ่านคืนที่ร้องไห้โดยไม่มีใครรู้ ผ่านมาแล้วทุกความเจ็บ ที่วันนี้กลายเป็นเกราะปกป้องหัวใจให้แข็งแกร่ง ไม่มีความพยายามใดไร้ค่า ต่อให้ช้ายังดีกว่าไม่เดิน ต่อให้เจ็บก็ยังดีกว่าไม่กล้าฝัน บททดสอบแต่ละบทอาจหนัก แต่ไม่หนักเท่าการยอมแพ้ เพราะการล้มยังมีโอกาสลุก แต่การหยุดคือการบอกว่าความฝันไม่สำคัญพอ ถนนของความฝันไม่เคยวัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ความซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง เมื่อยังเชื่อและยังเดิน ทางที่ดูไกลจะค่อยๆสั้นลงโดยไม่รู้ตัว แม้วันนี้จะเหนื่อยจนหัวใจสั่นไหว แต่พรุ่งนี้จะตอบแทนคนที่ไม่ยอมแพ้ เพราะทุกงานของความเพียรคือของขวัญที่จะถูกมอบในวันที่เราพร้อมจะรับมัน อย่าปิดโอกาสตัวเองเพียงเพราะกลัวล้ม เพราะคนที่ไม่เคยล้มคือคนที่ไม่เคยเดิน และคนที่กล้าเดินคือคนที่มีเรื่องราวให้ภูมิใจ เส้นทางชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ทุกแผลที่เจอจะสอนให้เราแข็งแกร่ง อย่ากลัวที่จะก้าวต่อ เพราะหัวใจที่ไม่ท้อคือปีกที่จะบินต่อในวันพรุ่งนี้ โลกอาจเงียบ แต่ความพยายามของเราไม่เคยสูญเปล่า เพราะมันจะสะท้อนกลับมาในวันที่เหมาะสมที่สุดเสมอ ก้าวเล็กๆที่เดินวันนี้อาจเป็นความหมายใหญ่ในวันหนึ่ง เพราะความสำเร็จไม่เคยเกิดจากก้าวใหญ่ก้าวเดียว แต่มาจากก้าวเล็กนับพันที่ไม่เคยหยุด เส้นทางอาจคดเคี้ยว แต่ทุกทางโค้งมีเหตุผลของมัน เพราะมันกำลังพาหัวใจเราไปเรียนรู้สิ่งที่ทางตรงไม่อาจให้ได้ อย่าตัดสินตัวเองจากวันที่แย่ เพราะชีวิตไม่ได้วัดกันที่หนึ่งวัน แต่วัดกันที่เรายังลุกขึ้นมาในทุกๆวัน ทุกคืนที่เหนื่อยล้าคือบทหนึ่งที่ทำให้รุ่งอรุณงดงามกว่าเดิม อย่าดูถูกคืนที่เราแทบจะล้ม เพราะวันพรุ่งนี้จะขอบคุณวันที่อดทนเหล่านั้น หัวใจที่เคยแตกสลาย คือหัวใจที่รู้ค่าของความหวังมากที่สุด เพราะมันวางความช้ำลงเพื่อเตรียมที่ว่างให้ความงดงามครั้งใหม่ อย่าปล่อยให้เมล็ดฝุ่นของคำดูถูกมาบดบังสายตาของความฝัน เพราะคนที่เชื่อตัวเองจะมองเห็นทางที่คนอื่นมองไม่เห็น บางฝันอาจช้า แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีวันมาถึง ทุกความล่าช้าคือการเก็บแรงให้พร้อมรับสิ่งที่ดีกว่า ให้บอกตัวเองว่าเราไหว แม้ในวันที่ใจไม่เต็มร้อย เพราะคำหนึ่งประโยคนี้จะเป็นแรงที่พาเราเดินต่อโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากการมองไปไกล แต่มาจากการมองเห็นคุณค่าของวันนี้ และยิ้มให้กับตัวเองที่ยังไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จไม่เคยหลงทาง มันจะมาถึงเมื่อถึงเวลา หน้าที่ของเราคือเดินไปให้ถึงเวลานั้น ความหวังไม่เคยจากเราไป มันเพียงเงียบเพื่อทดสอบหัวใจ และจะกลับมาสว่างอีกครั้งในวันที่เราพร้อมจะมองมันด้วยใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม จงเรียนรู้จากอดีต แล้วเดินต่อด้วยหัวใจที่ดีขึ้น การเติบโตเริ่มต้นเมื่อเรากล้ายอมรับความไม่สมบูรณ์ ความผิดพลาดคือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุดของหัวใจ อย่ากลัวการเริ่มใหม่ มันคือโอกาสให้เราเก่งกว่าเดิม ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เรียนรู้ที่จะรักมัน คนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดคือคนที่ชนะจริงๆ อย่าหยุดถาม เพราะคำถามนำไปสู่การเติบโต การเรียนรู้ที่แท้จริงคือการฟังเสียงหัวใจของตัวเอง จงให้อภัยตัวเองในสิ่งที่พลาด เพราะไม่มีใครเติบโตได้โดยไม่เคยล้ม ทุกครั้งที่คุณเลือกความอ่อนโยนแทนความโกรธ คุณกำลังรักษาความงามในจิตใจของตัวเอง ไม่มีวันที่สายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกเช้าที่ตื่นขึ้นคือโอกาสอีกครั้งของชีวิต จงจำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณอดทน โลกกำลังสอนให้คุณแข็งแรงขึ้นอีกระดับ ไม่มีคืนไหนยาวนานตลอดไป ไม่มีความทุกข์ใดอยู่กับเราตลอดกาล ความเงียบอาจทำให้คุณเข้าใจสิ่งต่างๆมากกว่าคำพูดนับพัน จงยิ้มให้กับสิ่งที่คุณผ่าน เพราะทุกอย่างมีเหตุผลที่มันเกิดขึ้น ขอให้คุณเชื่อในเส้นทางของตัวเอง เชื่อในหัวใจที่ไม่เคยทิ้งคุณ และวันหนึ่ง คุณจะดีใจที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่อยากถอยที่สุด แล้วพบกันใหม่ที่ Beyond คำและความรู้สึก สวัสดีค่ะ